โต ตำบลทวัดอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไปตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองร้อยเอ็ด ตะเวนออกพระเจ้าใหญ่บ้านหาแยกกกโพ หมู่14ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นะคะ กะมื้อนี้เป็นหยังคือมาช้าแท้ ค่ะเนื่องด้วย ลูกหลาน ได้เสียชีวิตจังซี่ซะ กะ กำลัง เก็บนั่นเก็บเมียนกันอยู่เนาะอาจารย์ทงศักดิ์ก็คงสิเข้าใจดี ก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จแม่กฤษณาก็ขอ ปลีกโตมาทางนี้นะคะ บัดนี้หันมาเว้าเรื่องหมอลำ ทางอาจารย์ดนตรี เพิ่นก็ พิณ โหวด แคน ค่ะ เพิ่นนั่น มีโน้ต นะคะ แต่หมอลำกลอนที่แม่เรียนมานี่บ่มีโน้ต ค่ะ ด้วยความจำ แล้วก็ เรียนแบบโบราณนะคะ ด้วยความจำ สอนกันแบบเก่าๆ นะคะ ให้ว่านำได้ฝึกนำได้ ค่ะบ่ว่าสิเป็นการร้อง การลำ นะคะ การร้องหมอลำ นี่ที่แม่มักมาตั้งแต่กำเนิดแม่มักอีหลี พ่อแม่สิให้ไปเรียนต่อไสแม่ก็บ่ไป ให้ไปต่อเรียนหนังสือเพิ่นอยากให้เป็นเจ้าเป็นนายเนาะ สมัยก่อน ก็บ่ไป นะคะอยากเรียนลำลูกเดียว ก็เลยได้ไปเรียนลำอยู่กับคุณแม่เก่ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น นะคะไปเรียนอยู่2 ปี ค่ะ2 ปี ไปเรียนลำ2510นะคะ512ออกลำได้ เพราะว่ามักการร้องการลำ เกิดมานี่ ขอทบทวนความหลังนะอาจารย์คะเกิดมาพ่อกับแม่ว่าฮ้องไห้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา ไห้ว่ามันเป็นกำเริบ ทุกคนสิรู้จักว่าเป็นกำเริบ มันเป็นจั่งใด
ลูกๆอาจจะมองจากกำเริบคืออีหยัง
กำเริบคืออิหยัง
กำเริบเสิร์ฟสาวหรือเปล่า บ่สิ
บ่ เป็นกำเริบเนี่ยคือว่า กำเริบนี่โตมันสิแหล่ไห้ไปไห้ไปนี่โตของเฮามันสิแหล่
สีเขียวคือเลย
เขียวไปนะเขียวไปผู้ลางคนเนี่ยก็เสียชีวิต
เลือดไม่เดินเนี่ย
นะคะ เลือดไม่เดินเลยอะไรเพิ่นว่าเป็นกำเริบเพิ่นเอาหมอมาเป่าตะกี้มีหมอเป่าคาถาเนาะค่ะ
ครับ
คาถาเป่ากำเริบให้เซา ตะกี้ใส่ ด้วยคาถานะคะ ผู้ใดมาเป่าก็บ่เซา พ่อเป็นหมอลำบัดนี้ พ่อใหญ่บุญมาตู้แตก พ่อเป็นหมอลำ
ตู้แตกวัดตุ่ม
ค่ะไปลำไส กันคือเรา เรียน
นะครับพี่
เรียนคัมภีร์ คำว่าตู้คัมภีร์แตกนี่คือสิลำในถ้ำ ขึ้นเวทีสมัยก่อนนี่ผู้ชายต้องผู้ชายสู้กัน นะคะผู้ใดสิเก่งทางโลกทางธรรม จกคัมภีร์เขามาแข่งกันนะคะเรียกว่าบุญมาตู้แตก แต่แม่นั่นเป็นนางเอกลิเก สมัยก่อน
ลิเกลาว
ค่ะลิเกลาวลิเกดอกดิน
ลิเกลาวยังมีเลยทีมงานลิเกลาว
นะคะ ค่ะลิเกลาวนี่คือแม่เป็น แม่ก็เลยมักลำมา บัดนี้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซาฮ้องไห้ พ่อหมดปัญญาบัดนี้เอาแคนมาเป่าเบิ่งกันน่ะว่าซั่น พ่อเลยเอาแคนมาเป่า เป่านะแจ้นะแจ้ขึ้นน่ะใส่หูนี่ล่ะมันไห้บ่เซาคันไห้แล้วสิซักกิดีกิดีกิดีน่ะค่ะ ค่ะพอได้ยินเสียงแคนแล้วแม่กฤษณาสิเซาไห้ เซาเลยพ่อกับแม่ว่า มึนตามองคือเลย บัดที่นี่ ฉะนั้นแม่เป็นหมอลำนี่ถ้าแม่ได้ยินเสียงแคนเสียงดนตรีนี่แม่สิมีแฮง นะ ฉะนั้นหน้าบ้านของแม่นี่ ต้องมีแคนแต่ก่อนสิมีแคนเงินแคนทองเฮ็ดไว้หน้าบ้าน บ่ได้ยินเสียงก็ตื่นขึ้นก็ขอให้ได้เห็น แต่นี่ก็ตั้งเทะเลออยู่หั่นล่ะ นะคะต้องมีแคนอยู่หน้าบ้านอันนี้ความเป็นมาของแม่กฤษณา บัดนี้หันมาเว้าเรื่องลำบัดนี้ การลำหมอลำเฮานี่ บ่มีโน้ต อาศัยเสียง อาศัยความมักอาศัยพรสวรรค์ ของคน ผู้ที่มักลำ นะคะ คำว่า พรสวรรค์หรือการใส่เสียง ใส่ลม แล้วก็ ตัวความมักของเฮานี่ถ้าผู้มักพ่อกำกา หูจักบ่กำกา ค่ะ
พ่อกระเกิน
พ่อกาเกิน <laughs> พ่อกำกานี่ สิบ่เป็นหมอลำ นะคะบ่เป็นแต่แท้ กับลำพ่อแล้วนี่ คือบ่ได้เป็นหมอลำ นะคะ ไปเรียนลำนำกันมีอยู่ 30-40 คน นะคะ เหลือแม่ผู้เดียวเดี๋ยวนี้หมู่นั้นเพิ่นเศร้าหมด ผู้ลางคนก็เรียนได้บ่พอปีลางคนก็เศร้าไปย้อนเสียงบ่ดีย้อนบ่เอาใจใส่ ย้อนท่องก่อนลำบ่ได้ ความท่องก่อนลำบ่ได้นี่คือคนบ่เอาใจใส่ นะคะนั่นล่ะ ค่ะ บัดนี้ก็ ครูสอนบัดนี้ สองมื้อนี่ให้ได้ก่อนหนึ่ง นะคะ ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าท่องก่อนลำก่อนสินอนก็ท่อง ค่ะหากระโปรงมาหมุนหัว แต่กี้ กระโปะเพิ่นว่า คันหัวเฮาตกกระโปะนี่เฮาตื่นแล้วคือตื่นเลย ตื่นขึ้นมาท่องก่อนลำ จุดตะเกียงท่อง นะคะสมัยก่อน ท่องได้แล้วก็มาหัดกันฝึกกันมาซ้อมลำอาจารย์เอิ้นซ้อมลำ ค่ะลำบัดนี้ค่ะ ก็ลำไป แม่กฤษณานี่ กับหมู่ เหลืออยู่สองคนแม่คำมื่นคนหนึ่ง
แม่กำเมิน
ค่ะ คำมื่นประสาททอง ค่ะหมอลำคำมื่นนี่แหละค่ะเป็นคู่กัน นะคะ การโอการใส่เสียงวะเนี่ย ของหมอลำ หมอลำนี่ต้องอาศัยแคนเลยค่ะ ถ้าบ่มีแคนนี่ คือมันสิลำได้อยู่แต่ว่าบ่ม่วน
ครับ
คือแคนนี่เป็นพี่เลี้ยง แคนนี่คือพี่เลี้ยงของหมอลำ นะคะ แคนนี่ แม่นจังใดก็ถิ่มบ่ได้ บ่ขาดบ่แคนแท้ๆ
ต้องฝึกใส่คีย์ของดนตรีคีย์แคนให้ได้
ค่ะ ค่ะค่ะให้ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าเฮาลำได้แล้วเฮามาฝึกเบิ่งบัดนี้แคน อาจารย์แต่ก่อนเพิ่นสิมีหมอแคน หมอแคนกลาง เอาไว้อยู่สมาคมของเพิ่น
อืม
สมบัติก็สิฮู้จักเนาะ
ครับผมรู้จักอยู่พี่ <laughs> รู้จักอยู่พญาหารครับ
อาหารแหม พ่อใหญ่หานนี่ก็เคยไป
คู่แค้น
หาพ่อใหญ่หานนี่แต่ก่อนแต่เราเสียชีวิตแล้วล่ะ
เออเสียแล้ว
หานชัยกองข่า นี่ตัวผ้ากันเป่าล่างรถไฟลื่นๆๆ แต่กี้พวกไอ้ แม่นานี่แม่กินนานี่ ก็เห็นกันกับสมบัตินะคะ ก็เห็นกันถือว่าเป็นน้องเป็นนุ่ง
ครับครับ
นี่เป็นจังได๋น้องน้องกับเอื้อยผู้ใดเฒ่ากว่ากัน
พี่หนุ่มกับผมอยู่ครับผมเฒ่ากว่า
เอา คือเห็น
เขาเจ้าว่าครับ
เขาเจ้าว่าอีกแล้ว
ว่าเห็นไหมพี่
<laughs> ค่ะ
ว่าหันขับรถบ่นี่เขาเจ้าว่า
เขาเจ้าว่า
กะสิแม่นอยู่นั่นล่ะ คือการโอของหมอลำบัดนี้การใช้เสียงนี่สำคัญ นะคะใช้เสียงใช้ลม การโอของหมอลำนี่ก็ คือจังเป็นการคือดนตรีนี่เป็นการตั้งเสียงของหมอลำนะคะ
ครับ
หมอลำนี่สิลำได้ก็ต้องอาศัยเสียงเสียงโหวดคือกัน นะคะ โหวดแคนพิณ ทุกอย่างนี่เพิ่นสิไปนำหมอลำได้หมดเพิ่นเป็นพี่เลี้ยงเพิ่นอุ้มเอา ลางเทื่อเฮาลำไวจังซี้เพิ่นก็ดึงขึ้นมา ดึงไว้เวลาเฮาลำช้าเพิ่นก็อุ้มเฮาไปให้เฮาลำทันจังหวะ โอการโอละนอนี่ก็คือการตั้งเสียงคือกันกับเสียงดนตรีนะคะ โอละนอนี่เขาว่า โอ ละนอ อันนี้บ่หมดเด้อค่ะ บ่หมดเสียง
ครับ
โอละน้อยมันได้เครื่องเดียว
เออ
นะคะคันว่าโอ้โห ต้องให้เต็มนะคะโอ้โห ให้เต็ม ละ นอ คือลากเสียงนะคะการลากเสียงนี่คือกันกับเสียงดนตรีนะคะ ให้มันหมดซาว เพิ่นว่าอันคนนี้ มันโอบ่หมดซาวอาจารย์สิว่าเด้ค่ะ บ่เต็มโอบ่เต็ม นะคะ ลางคนก็โอพอแล้วโอละนะ เป็นไปบ่ได้ จังซี่ก็มี
เป่าแล้วเป่าทั่วคือจังซี่
ซุมื้อนี้ ค่ะ
นั่นพอแม่นบ่
แม่น
มันก็ต้องให้เต็ม
คือว่ามันบ่หมดอะบ่หมด ถ้านั้น
มัน บ่อิ่ม
พื้นฐานไม่แน่น พื้นฐานบ่แน่น ตอกเสาเข็มบ่ได้ ค่ะถ้าพื้นฐานแน่นแล้วบ่ว่าเจ้า สิลำหยังเจ้าก็ลำไปได้หมด เจ้าสิลำซิ่งลำหยังได้หมดเพราะว่าเฮารู้จักแล้ว ในการใส่ลมรู้จักเสียงขึ้นเสียงลง เสียงต่ำเสียงสูงเสียงนอกเสียงใน นะคะ เสียงนอกนี่คือว่าโอ้โห โอ้นี่เสียงในเด้อค่ะอยู่ในโอ้โห ละนี่มันอยู่นอก โอ้โหละเห็นไหมมันอยู่ข้างนอก ละนอนอนี่ในนอ เสียงใน เสียงใน ใน นอก นอก นอกใน อันนี้โอละนอนี่ ฉะนั้นถ้าเราฝึกแบบนี้นี่มันสิไปได้ง่ายนะคะไปได้ง่าย ผู้ที่ถ่ายทอดนี่ต้องเข้าใจ ในจังหวะแล้วก็ในการใส่ลม ถ้าผู้ถ่ายทอดออกไป ให้เขาร้องเขาก็สิร้องตามเฮา มันก็เลยสิผิดไปเรื่อยๆ
ครับ
นะคะ โอ้โห ละนอ พุทพุทนี่เสียงหยังวะนี่ พุทพุทเสียงหยังสมบัติว่า
พุท
พุทพุท
พุท
พุทเสียงในเสียงนอก
เสียงใน
พุท พุทธะ ทะเสียงหยัง
เสียงนอกครับผม
พุทธะลัดเสียงหยัง
เสียงนอกครับ
พุทธะลัตตะนัง
รัตนังเลยพี่
รัตนังนี่มันเสียง
นั่งนั่งนั่ง
อันเสียงนองเวท
เสียงนอกก็พี่ครับผม
ค่ะค่ะค่ะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วแก้วเสียงหยัง เสียงกลาง
เสียงกลาง
แก้วสามสามเสียงหยัง
สามเสียงกลางเสียง
เสียงกลางเอ้ยสามประกา
นี่คือนอกพี่นอกเสียงนอกชัดเจนเลยครับผม
ร การ
เนี่ย
สา สาเสียงหยัง
เสียงนอกคือเก่าเหรอพี่ชัด
สาธุ
เนี่ยเสียงนอก
สาธุเด้อนี่
ครับ
เด้อ
เสียงนอกครับ
ในบน สาธุเด้อ
ครับ
เสียงในเพดานค่ะ
ใน ครับ
คุณศีลคุณท่านคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง กังให้หมดเด้มันจะมากังมาเหลี่ยมบ่ได้ มักง่าย นะคะจงมากำกัง มาเหลื่อม หมอลำลำเสียงในนะในบนหมอลำใบ นี่
นี่ขึ้นเสียงสูงเนี่ย
โอ้โห มันเห็นขึ้นได้ไหมสูงเนี่ย โอ้โห คนละไอ้ กี่เมเนอร์ของพี่กี่เมเนอร์
คุณแม่มีแคนมีหมอแคนเหรอครับ
มันก็เลยเสียงตัว
ว่าผมปรับเสียง
โอ้คนละเสียงกันเหรอ
ให้เป็นเสียงพี่ได้ขึ้นครับ
เอาตีเอาลองเบิ้ง
ได้ขึ้นพี่
จักก่อนนะครับจักก่อนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ผม
F sharp F sharp F sharp นี่มันนั่นแหละ มันลองเงา
เอาลองเบิ่งเสียงนี่
โอ้เฒ่าโพด
เท่าพอดดีบ่ได้ซ้ำนี่แหละครับ
เสียงเฒ่า
สาวไหมไหม คนนี้กองเยอะๆอยู่คน
เอาแค่ไหนกองอะยากอยู่มาบอกใช่ไหม
เอาแค่มาเทียบเบิ่ง
ค่ะอันนี้นี่คือการใส่เสียงถ้ารู้จักการใส่เสียงเข้าใจ ในเสียงแล้ว คือเรียนลำนี่สิบ่ยาก นะคะ
มา
เสียงนอกเสียงในเสียงต่ำเสียงสูง
ขอใจกันนี่ เอาอันนี้มานี่ลูก
นอกใน
โอ้ถามมายังก็ได้เบิดซุแนวเนาะ
บ่ได้แต่ไกลเลยพี่ไกลผมอยู่บ้าน
อาจารย์ครูบาอาจารย์
ไกลไปเอาอยู่เฮือนเด้อเบิดเด้อ
โอ้ยผมเงียงอยู่บ้านนี่พี่สองตัวเลย ไก่บ่เขียวเลย
ได้ หลายแบบนี้
โอ้ยบ่ไหวก็ไหว
โอ้โห ละนอ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ สาธุเด้อคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง จงมากัง มา เหลื่อม หมอลำ เอ ไว้ โอ ละนอ พระคุณ เอ๋ย เอาเด้อคันสาธุเด้อข้าขอย่อมือน้อมเท่าน้อมก่อนกล้วยเก่าบุญนี้ให้นำจองหนาวสู่ข้าผู้สิดำสาธุเด้อขอให้ได้ทุกกรรมให้นำลำและเหลียวเดี่ยวปานลมเลือนไหลจะค่าข้างขบ้างแขนฝ่อนสะอ่อนเด้คนสาสาธุเด้อคุณอิสวนเจ้าลาให้มากลุ่มเหลื่อมบังได้ทุกสันได้ทุกสันจะเปะพันแนวใดคุณปะไตทั้งสามอย่าได้ละพลังนองไอ้ของมากุมให้มาคุมมาเหลี่ยมสาธุเด้อให้มาเทียมผู้ขาย้ำนองว่าคนคุณพระพุทธขอให้มาอยู่ซ่อนอย่ามีบ่อนไหลลง
น้ำสปอร์ตน้ำบ่
คุณเนปธรรมพระสงฆ์ให้จมน้ำนางนองมาของมากุมให้มาคุมสันเนสาธุเด้อคุณพ่อแม่พี่น้องให้มาป้องยานนี้คุณละภาษีแม่นไตแก้วแนวดีสีสองมาสนองเลี่ยมกลุ่มกุมไว้คู่สุทางอย่าดันเด้ออย่าดันเด้ออย่าได้มีบอนค้างบอนค้างค่าบอนให้มันเป็นมาสู่ละบ่แค่ละเป่าดีเด้อเจ้าสิพาเจ้าเข้าผู้เดินดงดันป่าหมอแคนเอ้ยแคนเอ้ยขันเจ้าอย่าสาสิพาใหญ่ย่างเดินว่าแล้วเย็นเดินอย่างสองคนว่าแล้วเย็นเดินอย่างสองคนเหตุตอนเราเป็นนภากบอลพระนางเดินใหญ่ไปกับไอ้ใส่หมอแค้นเป็นผู้ไปกับไอ้ใส่หมอลำเฝ้าอย่างสิพาชมดอกตั้งอยู่ในดาวด้านดง ด้านดงอยู่ในดาวด้านดงสีหน้าดอนสนไว้สากรเท่านี้นา
เออโหวตไปน้ำเพิ่นได้เนาะ
ได้เงื่อนอะไรพี่
เอาแค่หน่อยๆคือเป่าเสียงใหญ่เลย
ผมปรับด้วยพี่
ติ
ผมมีการตับปรับมาหาด้วยพี่
หมุนวอลลุ่ม
ว้าย
หมุนวอลลุ่มไปเดี๋ยวไปเลยปึ๊บเลย
อืม
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
อันนี้คือลำทำนองขอนแก่น
อืม
ก็เป็นเสียงที่